วันนี้ เรามาเรียนรู้การ ทำการตลาดด้วย ไลน์ โอ เอ กัน วันนี้จะว่ากันด้วยเรื่องการดูแลเพจ ไลน์ โอ เอ เรา จะเข้าไปดูแลเพจร่วมกับเพื่อนๆท่านอื่นๆนะครับ เออนะครับ ก็ข้อดีคืออะไรครับ สมมุติว่า เรามีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ แล้วเรามีผู้ดูแลหลายคนนะครับ เราก็จะต้องใช้ ไลน์ โอ เอ ในการดูแลนะครับ ในการแอดเพื่อนเข้ามาหลายๆคนนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องไปติดตั้ง ไลน์ โอ เอ ก่อนนะครับ ทีนี้ก่อนที่ จะไปดูแลเพจเพิ่มนะครับ ก่อนที่จะไป เป็นแอดมินดูแล ไลน์ โอ เอ นะครับ ผมก็จะได้บอกถึงปัญหาที่พบเจอก่อนว่า เมื่อเรา เข้าไปเป็นสิทธิ์ดูแลเพจแล้วเรา เข้าไปไม่ได้นะครับ หมายความว่าเราแอดไปไม่ได้นะครับ มันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ เกิดจาก คือเมื่อเราเข้าไปไม่ได้เนี่ย มันเกิดจากปัญหาอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือคำเชิญนะครับที่ทางทีมงานได้ส่งให้ผมเข้ามาเป็นผู้ดูแลเพจร่วมนะครับ ทีนี้เราก็กดเข้าไปเลยฮะ กดที่ลิงก์นี้เข้าไปเลยนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ กดเข้าไปแล้ว เข้าไม่ได้นะครับ อ่า เข้าไม่ได้เลยนะ อ่า พอเข้าไม่ได้เนี่ย มันก็จะเกิดจากปัญหาอยู่สามอันนะครับ สามอย่าง ที่ผมได้ทดลองทำในวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือ ไลน์ ของเราเนี่ย ไลน์ ปกติของเรานะครับ มันไม่ได้อัปเดตนะครับ เนี่ย ไลน์ ตัวนี้แหละ ไลน์ ที่เราใช้อยู่เนี่ย ไม่ได้อัปเดต วิธีแก้ปัญหาก็คือไปอัปเดต ไลน์ นะครับ อันที่สองคือ ไลน์ โอ เอ เราอาจจะเคยโหลดมานานแล้ว ไม่ได้อัปเดตเหมือนเดิม เราก็ไปอัปเดตนะครับ สองอย่างแล้วนะครับ อันที่สามคืออัปเดตแล้วทั้งสองอย่างแล้วก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดี นี่คือปัญหาที่เจอนะครับ สถานการณ์นี้ทำยังไงดีนะครับ ก็ค้นหาหลายแบบเลยนะครับ จนกระทั่งเจออีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ว่าทำไงถึงจะเข้าได้ ก็คือผมไปลบ ไลน์ โอ เอ ทิ้งนะ ไลน์ โอ เอ ที่โหลดมาแล้วนะลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็โหลดเข้ามาใหม่ ปรากฏว่าสามารถเข้าไปเป็น สมาชิกของ ไลน์ โอ เอ ที่เพื่อนเชิญเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ทีนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเราต้องคลิกเข้าไปก่อนนะถึงจะเจอปัญหานี้ว่ามันเข้าได้ไม่ได้นะ แต่ว่าผม บอกถึงปัญหาไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องที่ผมจะทำให้ดูเนี่ยมันเข้าได้อยู่แล้วครับ เพราะผมเพิ่ง ซื้อมาใหม่ด้วยนะครับ คือปัญหาอาจจะเกิดจากเครื่องรุ่นเก่าๆด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปดูวิธีการ เข้าไปเป็นผู้ดูแลเพจ ไลน์ โอ เอ กันเลยนะครับอ่าแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ตามที่เพื่อนเราส่งมาให้นะครับ พอคลิกเข้าไปปั๊บนะครับ เราก็กดตกลงนะครับ แล้วกดเข้าไปหน้าหลัก เนี่ยจบแล้วง่ายๆเลยนี่คือเครื่องรุ่นใหม่นะครับ มันเข้าง่ายอยู่แล้ว อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับหนึ่งกดแล้วเข้าไม่ได้ อ่านะครับ ก็ให้อัปเดตไลน์สองอัปเดตไลน์ โอ เอ นะครับ ถ้าทำทั้งสองอย่างแล้วเข้าไม่ได้อีกนะครับ ให้เราไปลบ ไลน์ โอ เอ ออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อย โหลดเข้ามาใหม่ นี่คือวิธีที่ผมทำได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับการ เป็นเพื่อนผู้ดูแลเพจ ไลน์ โอ เอ นะครับ ก็ทำได้ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนี่ฮะ นี่คือ ไลน์ โอ เอ ของผมนะครับ มีหลาย ตัวเลยนะครับ เราสามารถสร้างได้ไม่จำกัดนะครับผม โอเคนะครับ วิธีการสร้าง ไลน์ โอ เอ ทำยังไงก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับ ผมจะแปะไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ